เปิด ห้า คนดังเป็นเจ้าของรถซุปเปอร์คาร์ที่มีเพียงไม่กี่คันบนโลก เรียกได้ว่าเป็นรถหรูในฝันที่ใครหลาย ๆ คนต่างก็อยากมีไว้ในการครอบครองนะครับ เป็นรางวัลแห่งความสำเร็จของชีวิต รถแต่ละคันของพวกเขาไม่ธรรมดาครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยว สมรรถนะยอดเยี่ยม อลังการสมฐานะมาก ๆ จะมีใครบ้างนั้น และเป็นค่ายรถค่ายไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ คนที่ ห้า นายณภัทร พระเอกหนุ่มสุดฮอต เป็นแฟนพันธุ์แท้ตัวยงของค่ายรถปอร์เช่ครับ ชื่นชอบมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก โดยสมัยก่อน นายก็เก็บสะสมโมเดลรถปอร์เช่ ปัจจุบันจากโมเดลคันจิ๋วก็กลายมาเป็นรถสปอร์ตของจริงครับ
ผมเก็บโมเดลสะสมโมเดล Porsche เนี่ยมาตั้งแต่แบบน่าจะ สิบสอง มั้งเรารู้สึกว่ามันเป็นรถที่ขับได้จริงอะถ้าเทียบกับหลาย ๆ แบรนด์แบบมันขับได้ทุกวัน
เข้าแก๊งคนรักรถไปเป็นที่เรียบร้อย และที่นายคลั่งไคล้มากเป็นพิเศษก็คือ Porsche Classic ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่มีความวินเทจ ชอบความรู้สึกที่ได้ใส่ถุงมือหนัง แล้วก็สับเกียร์แมนนวล ขับไปบนท้องถนนเป็นอะไรที่ผ่อนคลายมากๆเลยแหละครับ คนที่ สี่ น็อต วิศรุต สามีสุดหล่อของซุปตาชมพู่อารยา ถือได้ว่าเป็นลูกค้าระดับ วี ไอ พี เป็นคนไทยคนแรกที่บินไปรับรถถึงโรงงานผลิตรถยนต์ Lamborghini ที่ประเทศอิตาลีครับ พร้อมกับเยี่ยมชมลายการผลิตรถซูเปอร์คาร์ค่ายกระทิงดุแบบ Exclusive ซึ่งน็อตนั้นมี Lamborghini อยู่ในครอบครองหลายคัน ทั้งรุ่นคลาสสิกและรุ่นหายาก เป็น เอฟ ซี ตัวจริงเสียงจริงครับ ที่บอกได้คำเดียวว่า เท่ทั้งคน เท่ทั้งรถ แถมศรีภรรยายังเป็น brand ambassador ของซูเปอร์คาร์ค่ายนี้อีกด้วยครับ คนที่ สาม หนุ่ม กรรชัย คุ้นกันดีในโหมดเล่าข่าวหน้าจอโทรทัศน์นะครับ แต่ว่าน้อยคนจะเคยได้เห็นหนุ่มในโหมดชิลๆ ขับรถซูเปอร์สปอร์ตคาร์ออก road trip ร่วมกับชาวแก๊ง Push Push Drive โดยรถของหนุ่มนั้นหรูหราชวนให้สะดุดตามากๆครับ ทั้งสีที่มีความเป็นผู้ดี และห้องโดยสารสุดคลาสสิก เป็นรถจากแบรนด์เลื่องชื่ออย่าง Porsche รุ่น เก้าหนึ่งหนึ่ง Targa ครับ ที่มีราคาไม่ธรรมดาสมฐานะเจ้าพ่อโหนกระแส เรียกได้ว่าเป็นรถกินลมชมวิวที่พรีเมียมจริงๆครับ คนที่ สอง บิวกิ้น พุฒิพงศ์น้องเล็กขวัญใจชาวแก๊งสายสปอร์ตที่หล่อและก็รวยมากๆ มีรถซุปเปอร์คาร์คู่ใจอย่าง Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง เดิมทีเป็นสีขาวนะครับ ก่อนที่บิวกิ้นจะนำรถไปแต่งให้กลายเป็นสีเหลืองสุดจี๊ด สวยแจ่ม ใครเห็นไปต้องร้องว้าว ขนาดพี่หนุ่มกรรชัยยังแซวเลยว่า ลูกชายทำสีรถใหม่ สีมะม่วงสุก มีคันเดียวไม่ซ้ำใครแน่นอน เอฟ ซี เห็นที่ไหนจำได้ขึ้นใจครับ พากันหยิบมือถือถ่ายรูปรถบิวกิ้นและกรี๊ดกราดกันยกใหญ่เลยแหละครับ คนที่หนึ่ง ดีเจเพชรจ้าวิเชียร ยกให้เป็นเจ้าพ่ออีกคนที่คลั่งรักรถหรูสุดๆครับ เพราะว่าในบ้านของเจ้าตัวนั้นสะสมรถหรูในฝันไว้หลายคันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นรถคลาสสิกและรถสปอร์ตแบรนด์ดังจากฝั่งยุโรปที่มากันเป็นกองทัพ จอดเรียงรายอวดโฉมอยู่ในโรงจอดรถครับ เป็นความสุขทางใจและทรัพย์สมบัติที่มีมูลค่า ซึ่งดีเจเพชรจ้าก็ขยันหาเงิน ถอยสมาชิกคันใหม่เข้ามาเพิ่มไม่หยุด จนโรงจอดรถนั้นแทบจะเต็มอยู่แล้วครับ
ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบรถทุกชนิดขอแค่ให้มันแรง หรือรถไฟฟ้าหรืออะไรก็ได้ที่แม่งแรงจะถูกก็ได้ แต่ขอให้แรงไว้ก่อน